มาแล้วมาแล้วพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนลนะครับนะโอ
โอ้ยนี่นะมันตันจริงด้วย
้
นี่ นี่รูอันนี้มันตันอยู่นี่นี่เห็นบอก
ไม่มันเป็นอย่างนั้น
ฮะ น้ำทำไมไม่เข้า น้ำมันไม่มา
มันเป็นอย่างนั้นอันนั้นน่ะ นู่นไงถามนู่นน่ะ
สังคมทุกวันนี้มันจะอยู่ยากนะครับ เนื่องจากคนเรา ก็จะมีแต่ปัญหาปัญหาปัญหา มีปัญหาอย่างครับ
มันตามเครื่องซักผ้ามันไม่ไป
โอ้จะซ่อมเองบ่ครับ
ซ่อมบ่เป็นค่ะ
ขอบคุณครับบ่ท่านนี่ก็จะไปโอนอัวมันหลายครับมันเดี๋ยวสร้างมาเห็นน้ำลังเขาก็จะปวดหัวนำ
เดี๋ยวนี้ลุงเดียวมันว่ามันติด
โอ้ยโอ้ย อะไรจ๊ะ
พี่นา มาดูเพราะว่าอันนี้มันสั่นว่ามันเป็นแบบนี้เด้
ไหน
นี่ น้ำมันมาอยู่แต่มันไม่ไปนี่มันติดนี่
มันเป็นอย่างนี้แหละ
ฮะ
นี่ขึ้นมานี่
เอาออก
แล้วก็ไปล้างเช็ด
อืม
มันขัดออก
ไอ้พูดน่ะดีนักทำล่ะไม่ได้เรื่องสักอัน
ผู้ใด
คนนี้ครับ แล้วก็ ไปเบิ่งแน่
เอาก็เป็นนักซ่อมเนาะก็เลยก็ให้นักซ่อมแหละทำเราทำไม่เป็น
เอาครับ แถวนี้เถื่อนเหลือเกินเดี๋ยวไปหาแมวก่อน สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้แถวนี้ก็เถื่อนอีกแล้วครับ <laughs> ผมย่างมายังคอนหลัดเลย
บัดนี้มีงานเป็นลุงเดียวเฮ็ด
เฮ้ยชีวิตผม
ต่ออันนี้มาอีกต่อมาใส่นี่ แยกจากกันออกมาด้วยกัน
ชีวิตผมบ่
ได้ครับลุงศรี
ชีวิตผมมีแต่ตอตอตอบ่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นคิดใส่เมียอยู่เฮือนบ่ คือยกสูงแค่ล่ะ
พี่เดี่ยวน้องบอกกี่ครั้งแล้วอย่าเอาตัวเองมาเป็นมาตรฐาน
อะไรวะ เข้าเราเฉยเลย
งานเข้าอีก
พี่อวยค้อนไปทางนู้นสิ น้องจะไปหาแมว โอ้สิเจ้านี่ค่อยนานๆมาที่จ้องแต่สิทำร้ายค่อยเนาะ
โอ้ยเนาะคน้เฮานี่เนาะ
โอ เฮ้ยชีวิตผมเอ้าผมทำใจแล้วล่ะครับแถวนี้
เอ้ามันมาตั้งนานเนาะ
มีแต่ลุงซีนี่แหละเนาะเข้าใจผมเนาะ โอ้มีแหงมีผู้นึงละ
ผม
มาหาน้องมาหาน้อง จะเอออกมา ออกมาออกมา มานี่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  จุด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  ไป อยากออกมาตั้งนานอยากออกมาตั้งนานเงี้ยวเงี้ยวร้องเรียกตั้งนานนะครับนะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนไปเที่ยวสวน ไป ไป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 มานี่มานี่มานี่มาหาลุงมาแล้ว มานี่เร็วเร็ว ไปแล้ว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  มานี่ มานี่มานี่มานี่เร็วเร็ว <coughs> มานี่มานี่เร็ว นี่นี่นี่ มานี่มานี่เร็วเร็ว นี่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 เร็วเร็ว จึ๊ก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 นี่มาแล้วมาแล้ว ให้เขาเดินเล่นนะครับนะ นี่ จึ๊บจึ๊บ โอ้เริ่มสุกไปเรื่อยๆนะครับก็เก็บกินไปเรื่อยๆนะครับส่วนมากก็ที่นี่ก็จะกิน ทำส้มตำแล้วก็ กินสุกนะครับ ฝั่งนู้นก็จะทำงาน สนุกเขาละได้ออกมา เดี๋ยวผมจะเดินไปอีกทางหนึ่งนะครับนะเดี๋ยวจะเรียกเขาโน่นโน่นโน่นมานี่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  ส่วนผึ้งโอ้รังใหญ่นะครับ รังเริ่มใหญ่เลยไหมดำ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 ตรงนี้นะครับ เนี่ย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  โอ้ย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  นี่ ก็จะพันแข้งพันขาอยู่นี่แหละครับถ้าปล่อยออกมา เขามีความสุขเดี๋ยวผมจะเดินไปอีกที่หนึ่งครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะมาตามมาไหม มาแล้วไปแล้วไปแล้ว ข้าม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 เร็ว มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว มานี่มานี่มานี่ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องประตูนะครับมาเร็วเร็วมานี่มานี่เร็วเร็ว มาหาลุงเดี่ยวเร็ว มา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 
ใช่หมาใช่ไม่เอาแล้วเจ้าหนูว่า
ชุบนี่ โอ้สมพอยังมาเนาะเห็นกงซุนเนาะ ย่านกงซุนกินเนาะ โอ้ยเนาะ
พี่เดี๋ยวหนูกลับบ้านก่อนนะ
เอา จะกลับแล้ววะ
จ้ะ
กลับกี่โมงอะ
นี่แหละกลับแล้วนี่
กินข้าวเสร็จกลับจ้า
เสร็จแล้วแปรงฟัน
เดินทางปลอดภัย
อิ่มมากมาก
ไปมาพี่ เนี่ย โง่ในสายตาเธอ อย่าลงอย่าลงอย่าลงเขาจะกินนะเห็นบ่ฮะ เฮ้ย เนาะ โอ้ยมาแล้วนางมาแล้วนางมาแล้ว มาเล่นกับน้องมาเร็ว กลัวกลัว กลัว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  กลัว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  ขนุนก็มาแล้วนะครับ จุ๊บนี่ ไม่ให้ขึ้นมาเดี๋ยวจะงับน้อง ดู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  ดูขนุนดูขนุน นี่ ขนุนนั่งลงนั่งลง ขนุนนั่งลงอย่าทำน้องเด้อ อย่าทำน้อง ก็มาอัปเดตนะครับเด็กๆนะครับ ส่วนข้างในก็ยัง เดี๋ยวก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว Channel นะครับ สวัสดีครับ